คีย์บอร์ด Mechanical ไร้สายที่ใครหลายๆคนก็ต้องตกหลุมรักทั้งสีทั้งฟังก์ชันเฟซก็คนหนึ่งที่เล็งตัวนี้อยู่สำหรับใครที่กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะซื้อดีไหมดูคลิปนี้จบเนี่ยโดนป้ายยาแน่นอน สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านค่ะ วันนี้เราอยู่กับคีย์บอร์ดที่คนในวงการหลายๆคนต้องพูดถึงจริงๆกับ Melgeek Mojo หกสิบแปด และเฟซยังมาพร้อมกับ Melgeek Mojopad ด้วยค่ะ ยังไงก่อนไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เฟซจะมาป้ายยาให้ดูกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่อง Melgeek Mojo หกสิบแปด กันค่ะ การดีไซน์หน้ากล่องเนี่ยอาจจะต่างไปแต่ละสีนะคะ แต่ของในกล่องเนี่ยเหมือนกันเลยแพ็กเกจเขาทำมาน่ารักอยู่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีสเปคบอกด้วยด้านในเปิดมาค่ะ เราก็จะเจอกับคีย์บอร์ดวางอยู่ข้างใน เขาทำการแกะกล่องมาดีมากๆเลยนะคะ ดึงตรงนี้ขึ้นมาบอร์ดน้องก็จะยกขึ้นให้ด้วย และสีที่เราเอามาแกะก็คือสีนีออนค่ะ สวยมากทุกคนของจริงอ่ะ น้องแอบกลับหัวเบาๆ อ่ะเดี๋ยวไว้รีวิว เรามาดูของข้างในกันนะคะ ก็จะมีแผ่นคู่มือค่ะ ใครจะอ่านเพิ่มเติมก็ได้ ส่วนกล่องด้านล่างก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ค่ะ ก็จะมีสายการเชื่อมต่อที่เป็นแบบยางนะคะ หัวการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type A to Type C แบบปกติเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่ดึง keycap แถมมาให้ด้วยนะ น่ารักมาก และในกล่องยังมี ยู เอส บี Receive สำหรับสัญญาณ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ด้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือ keycap สำหรับเปลี่ยน Mac โอ เอส นั่นเอง ก็เลือกเปลี่ยนได้ตามใจเลยนะ สำหรับของในกล่องใหญ่ที่เป็นคีย์บอร์ดก็จะมีประมาณนี้ เรามาแกะ MojoPad กันบ้างดีกว่าค่ะ กล่องตะมูตะมีน่ารักมาก เอามาเป็นสีนีออนเหมือนกันนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็จะมีใบคู่มือค่ะ ก็สามารถอ่านตรงนี้เพิ่มเติมกันได้สำหรับใครที่ซื้อไปแล้ว มาดูด้านในกันดีกว่าลุ้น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 หนึ่งลุ้นหนึ่งอ่ามีโฟมปิดหนึ่งแล้วเราก็จะเจอพระเอกของเราที่อยู่ด้านในน่ารักอันเล็กกระติดหนึ่งไปก็เอาสีนีออนมาเปิดเหมือนเดิมนะคะ ของจริงสวยมาก สวยจริงๆเหมือนอวยแต่มันสวยมากๆทุกคนสำหรับของแถมด้านในก็จะมีที่ดึง keycap มาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีสายการเชื่อมต่อค่ะ เหมือนกับตัวใหญ่เลย ตัวนี้รองรับ wireless ด้วยนะคะ ก็จะมี ยู เอส บี receive แถมมาให้สำหรับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคนไปรีวิวกันดีกว่าเฟสขอเริ่มที่ Melgeek Mojo หกสิบแปด ก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูการรีวิวในส่วนอื่นเนี่ยสามารถเลื่อนไปรับชมกันได้เลยค่ะเฟสแบ่ง section ไว้ให้เรียบร้อยสำหรับ Mechanical Keyboard ไร้สายตัวนี้เป็นที่ฮือฮาสำหรับใครหลายๆคนมากเฟสก็คือคนหนึ่งค่ะที่อยากจะกดน้องตั้งแต่ออกมาเลย แต่ก็กดไม่สำเร็จนะคะ คนสั่งซื้อเยอะมากทุกคน แต่ตอนนี้ในไทยเนี่ยก็มีตัวแทนจำหน่ายแล้วนะคะเฟสได้ของมาจากร้านคีโปนะทุกคนสำหรับตัว Melgeek Mojo หกสิบแปด เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดที่ดีไซน์สวยมากๆ ตัวจริงคือสวยมากให้แบบสิบเต็มสิบเลย และที่เป็นตัวดังของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวสีพลาสติกค่ะ โดยเขาจะมีสีให้เลือกถึงสี่สีด้วยกันนะ ถ้าเป็นสีปกติ โดยจะมีสีพลาสติกค่ะ Pigeon Retro แล้วก็นีออน และสีที่เพิ่มมาใหม่จะเป็นสี rose คือใครชอบสไตล์ไหนแบบจัดเลยจ้ะ ดีไซน์ดีมากจริงๆ เรื่องโทนสีเนี่ย ตัวเคสของเขาจะเป็นพลาสติกนะคะ จะเป็นแบบสีใสๆหน่อย เอาจริงคือสวยนะ สวยมากๆเลยเฟซแบบชอบมาก งานประกอบอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างดีค่ะ ลืมพูดถึงขนาดน้องไปเลย เห็นน้องชื่อ Mojo หกสิบแปดเนี่ยไม่ใช่ หกสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้องเป็นคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มี หกสิบแปด ปุ่มค่ะ อ่ะงงหนึ่งงงหนึ่ง จริงๆไซส์นี้เหมาะสำหรับสายเล่นเกม แต่งโต๊ะคอม หรือใครที่อยากได้ space บนโต๊ะเยอะมากขึ้นเนี่ย ก็สามารถใช้ได้ค่ะ สายทำงานก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะ แต่เรื่องการพิมพ์การกดต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีปุ่มฟังก์ชันเข้ามาช่วยค่ะ แวะมาดูด้านหลังของคีย์บอร์ดกันบ้างนะคะสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถปรับระดับองศาของคีย์บอร์ดได้ค่ะ แต่ทาง Melgeek ก็คงดีไซน์มาแล้วค่ะว่าองศาประมาณนี้นะคงจะรับข้อมือการพิมพ์ได้พอดี แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ปรับระดับได้เนี่ยอาจจะมองเป็นข้อสังเกตไว้แล้วกัน ขอแอบแซวๆสีพลาสติกสักนิดนึงนะคะ น้องนี่ยังกับคีย์บอร์ดที่ไป X Off White เลยอะ Off White นี่คือแบรนด์เนมเจ้าหนึ่งซึ่งเขาจะมีลวดลายประมาณนี้เลยทุกคนแบบเหมือนมากสำหรับสีพลาสติกจะเป็นสีพิเศษนิดนึงนะคะ ราคาสูงกว่าทุกตัวเลย แต่จะได้การดีไซน์ที่มีลูกเล่นขึ้นมาค่ะ แล้วเฟซเลยชอบความแบบมีพลาสติกใสแล้วก็แอบลูกเล่นไว้นิดนึง Need keyboard not friends อะไรเงี้ย เออแซบเนาะแซบจริง การดีไซน์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวเฟซชอบมากโอ้เหมือนอวยน้องอีกแล้ว เดี๋ยวเฟซพาไปดู MojoPad กันบ้างค่ะทุกคน ด้วยความที่น้อง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่มีโซน numpad ใช่ปะตัวนี้เขาก็เลยขายแยกจ้ะเลิศน้องจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ มีสีพลาสติก Pigeon Retro แล้วก็ Neon ค่ะ คือเข้าเซตกับคีย์บอร์ดได้เลย แล้วแต่ใครอยากจะซื้อเพิ่มนะ เรื่องการดีไซน์อะไรเงี้ย เหมือนพี่เขาเป๊ะ พออยู่คู่กันนี่คือใช่เลยค่ะ คนเรามันต้องมีจริงๆ อยู่ๆก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย numpad สำคัญในชีวิตก็ต้องมีน้อง MojoPad หรือเปล่า เออ ก็เก๋อีกนะ ส่วนใครถ้าเกิดชอบ MojoPad อย่างเดียว อย่างเฟซเนี่ยชอบตัวพลาสติก ก็สามารถหาซื้อตัวพลาสติกอันนี้อย่างเดียวก็ได้นะ คือไม่ต้องซื้อคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย ไม่ต้องซื้อเป็นเซต ซื้อแค่ตัว numpad อย่างเดียวก็ได้ ร้านเขามีขายแยกจะสาว ส่วนเรื่องฟังก์ชันการเชื่อมต่อต่างๆ น้องสเปคคล้ายๆกับตัวคีย์บอร์ดเลยค่ะ ตอนนั้นที่วางขายแบบ pre-order เนี่ยทุกคนแบบเฮ้ยว้าวมากที่น้องมี numpad ขายด้วยนะคะ จริงๆในซีรีส์ของเขาเนี่ยยังมีแผ่นรองเมาส์ด้วย แล้วก็น่าจะมีเมาส์ด้วยนะคะ ก็ต้องรอชมว่าทาง Melgeek เนี่ยจะออกของเล่นอะไรมาเพิ่มอีก แต่แค่นี้ก็หมดเงินละแม่ มาดูที่พอร์ตการเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะเหมือนกันทั้ง Mojo หกสิบแปด และก็ MojoPad เลยนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อเขาจะเป็น ยู เอส บี Type C ค่ะ แล้วจะมีสวิตช์ตรงด้านข้างด้วยที่เราสามารถเลือกใช้ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และบลูทูธแบบ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ เราสามารถสวิตช์ตรงนี้ได้เลยจ้ะ ก็คือใครอยากใช้การเชื่อมต่อแบบไหนเลือกได้เลยทั้งแบบเสียบสาย Wireless จะเป็นบลูทูธหรือว่าเสียบ ยู เอส บี Receive บอร์ดตัวนี้มีมาให้ครบๆ ใช้คำว่าไร้สายได้แบบเต็มปากเต็มคำ มาดูการใช้ ยู เอส บี Receive กันค่ะ แค่เสียบไปที่คอมแล้วน้องอ่ะก็จะสามารถใช้งานได้เลย แต่อย่าลืมสวิตช์น้องด้วยนะคะ ให้เราเลื่อนไปทางขวานะทุกคน แค่นี้เนี่ยน้องก็จะทำการใช้งานแบบ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ได้แล้วสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ ให้เราเลื่อนสวิตช์ไปด้านซ้ายสุด จริงๆ แค่เปิดโหมดแค่นี้เนี่ยน้องก็จะไปขึ้นใน device ของเราแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไป connect ได้เลย อย่างเฟซเนี่ยจะเชื่อมต่อในมือถือ กด pair ปุ๊บ น้องก็สามารถใช้กดนู่นนี่นั่นได้หมดเลยค่ะ รวมไปถึงตัว MOJOPad ด้วยนะคะ ถือว่าเชื่อมต่อง่ายมากๆสำหรับทาง Melgeek เนี่ยเขาเคลมมาไว้สามารถเชื่อมต่อ สี่ device ได้พร้อมกัน เหมาะสำหรับคนที่มี iPad Mac ก็สามารถสวิตช์ใช้งานได้ แล้วก็ในคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ โดยเขาเคลมว่าสามารถใช้ตอนปิดไฟได้นานสุดถึง สามร้อย ชั่วโมง ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งให้เต็มนะคะ ถือว่านานอยู่นะทุกคน แต่ว่าต้องปิดไฟ อาร์ จี บี นะจ๊ะ ในด้านของการ connect การเชื่อมต่อก็จะมีประมาณนี้เลย เรามาดูกันที่ keycap กันบ้างค่ะ เฟซขอหยิบตัวพลาสติกมาพูดก่อนนะคะ เพราะน้องเนี่ยจะเป็นสีพิเศษ จะเรียกพิเศษได้ไหมมันก็ไม่ได้พิเศษขนาดนั้นหรอก แต่ว่าแตกต่างจากเพื่อนแล้วกันสำหรับสีพลาสติกเนี่ยเขาจะใช้ keycap เป็น พี บี ที นะคะ วัสดุ พี บี ที ตัวนี้ไม่ได้มียิงเลเซอร์ไฟลอดใดๆ แต่น้องก็จะมีสกรีนตัวอักษรค่ะ พร้อมทั้งกับมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆสีส้มสีฟ้าผสมกัน อันนี้คือสวยมากทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้ดูเด่นขึ้นมาเลยค่ะ แต่สีอื่นก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสีนีออน สีเรโทรหรือว่า Pigeon เนี่ย รวมไปถึงตัว Rose ด้วยนะคะ เขาจะใช้ keycap เป็น เอ บี เอส ถามว่ามันแตกต่างกันมากไหมเรื่องวัสดุตรงนี้ จะมีความหนาของน้องต่างกันนิดนึงค่ะ ลองสังเกตดูนะในคลิป แต่ถามว่าการใช้งานน่ะมันแตกต่างกันขนาดนั้นไหม ส่วนตัวเฟซก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ เอ บี เอส ของคีย์บอร์ดตัวนี้ทำมาได้ดีมากๆเลยทุกคน บางทีน่ะมันแอบคล้าย พี บี ที ด้วยซ้ำ และที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ การหยิบสีมาใช้ในคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะ เขาไม่ได้ให้ keycap ที่มันแบบก๊องแก๊งอ่ะ มีการคุมสีมาให้เรียบร้อย ใครที่แบบอยากเอาไป mod เอาไปใช้นู่นนี่นั่น มันเก๋มากเนาะ คือเด่นเลย แล้วก็ตัดกับตัวคีย์บอร์ดได้ดีเลยค่ะ เชียร์นีออนนะนีออนสวย แล้วก็ตัวพลาสติก เออ sell ละหนึ่ง ถามว่าตัว keycap มีข้อสังเกตอะไรไหมสำหรับคีย์บอร์ดแบบนี้นะคะ เขาจะไม่มีฟอนต์ภาษาไทยค่ะ ถ้าใครอยากได้อาจจะต้องไปติด decal เพิ่ม หรือว่าต้องยิงเลเซอร์เองอะไรแบบนี้เราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ keycap เลยอยากแต่ง mod เพิ่มเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ก็จะมีข้อสังเกตตรงปุ่ม shift นิดนึงนะคะ ตัว shift ฝั่งขวาเนี่ยน้องจะมีขนาดที่เป็นไซส์เล็กกว่าค่ะ ก็ลองเก็บตรงนี้ไว้เป็นข้อสังเกตดูแล้วกันนะคะสำหรับ keycap มาที่สวิตช์กันบ้าง เป็นคีย์บอร์ดที่เฟซได้ลองสวิตช์แบบเยอะมาก อย่างตอนนี้ที่เฟซมีนะคะ จะมี Yellow Pro ค่ะ Silver Pro แล้วก็ Brown Pro ถามว่า Pro เนี่ยคืออะไร เหมือนตัว Pro เนี่ยเขาจะทำการ pre-lube มาแล้วนะคะ มันแตกต่างมากจริงทุกคนเฟซแบบชอบตัว Brown มาก เสียงฟินสุดๆ ใครอยากฟัง sound test เลื่อนเลยค่ะ เลื่อนไปฟังกันได้ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกสวิตช์ได้นะคะ แต่ว่าของที่จำหน่ายตอนนี้เนี่ยอาจจะมีสินค้าน้อย อาจจะเลือกได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ จริงๆสวิตช์ของ Melgeek Mojo หกสิบแปด เนี่ยจะมีให้เลือกทั้ง Yellow Blue Silver Brown แล้วก็ White ทั้งหมดจะเป็นตัว Pro หมดเลยค่ะ ที่แอบว้าวเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็จะมีตัว Silver อันนี้คือเสียงดีมาก น้องจะเป็น Linear Switch จริงๆ Yellow Pro ก็โอเคเลยค่ะ เป็น Linear Switch เหมือนกัน จะมี Brown ที่เฟซลองนะคะ ที่จะเป็น Tactile สำหรับแบรนด์สวิตช์ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น Gateron ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ดังอยู่แล้ว ช่วงนี้น้องเขามาแรงมาก ก็ถือว่าเลิศหนึ่งอยู่สำหรับสวิตช์นะคะ ชอบชอบ ในด้านของ MOJOPad เนี่ยก็สามารถเลือกสวิตช์ได้เหมือนกันนะคะ น้องจะมีเหมือนกับตัวใหญ่เลย Yellow Blue Silver Brown White ก็คือเลือกได้ตามใจอะสาว ครบครบแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ย มามูนตรงนี้ค่ะสำหรับสาย mod น้องเนี่ยสามารถถอดสวิตช์ได้ เออ เลิศอีกหนึ่ง คือน้องเป็น พี ซี บี แบบ Hot Swap นะคะ ก็สามารถดึงสวิตช์ออกมาได้เลยโดยไม่ต้องบัดกรี ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาชูมาเลยค่ะ แล้วก็ตรงตัวซ็อกเก็ตเนี่ยเขาจะเป็นแบบ South Facing Switch ตรงนี้ก็จะดีต่อ Keycap ที่เป็น Cherry Profile นะคะ กดไปแล้วมันจะสุดกว่าไม่ติดตัว Housing ของ Switch นั่นเอง แล้วก็สำหรับตัว Socket Switch เนี่ยจะรองรับทั้งขาแบบ ห้า pin แล้วก็ สาม pin ก็ถือว่ารองรับได้ทั้งแบบแทบจะทั่วโลกแล้วสำหรับ Mechanical Switch ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อไป mod เนี่ย ในด้านของ Stabilizer นะคะ ตัวนี้จะเป็นเพจเมาส์ ก็คือไม่ต้องไขสกรูเราสามารถถอดเปลี่ยนได้เลย ในแอปส้มตอนนี้ก็มีจำหน่ายเยอะมาก สามารถใส่ได้นะคะ ส่วนโครงสร้างของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะเป็น gasket จะมีรองด้านล่างทั้งเป็นซิลิโคน แล้วก็จะมีโฟมนะคะ ที่ช่วยให้เรื่องของเสียงเนี่ยพิมพ์ดีมากขึ้น เนี่ยคือต้องไปนั่งฟัง sound test ของเราแล้วปะเดี๋ยวเราไปดูโหมดไฟกันก่อนนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยว่าโหมดไฟตัวนี้นะอาจจะไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ เรียกว่าไม่ค่อยสว่างเลยละกัน ถึงจะมีมาให้เนี่ยต้องเพ่งมากๆพอสมควรเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูโหมดไฟต่างๆแล้วกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Melgeek Mojo หกแปด กรีดปะส่วนตัวกรีดสีม่วงสุดเอาจริงพอมาเห็นตัวจริงนะคะ สีม่วงนี่กินขาดกว่าตัวสีพลาสติกอีกค่ะอ่ะแล้วแต่คนชอบเนาะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันค่ะ เริ่มที่ตัวพลาสติกสุดจะหล่อเท่ของเรานะคะ ราคาน้องเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แทบจะเป็น high brand ตัวหนึ่งได้เลยนะคะ จัดมาให้ขนาดนี้ แต่ตัวนี้ก็ต้องยอมเขาจริงๆค่ะ ทั้งการดีไซน์ keycap ต่างๆ ลงตัวมากตัดสีมาดีจริงๆ ในส่วนของ Pigeon Retro แล้วก็ Neon นะคะ แล้วก็รวมไปถึงสี Rose ที่เพิ่งมาใหม่เนี่ย จะราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้ก็จะราคาถูกมาเนื่องจากใช้ keycap ที่วัสดุคนละแบบ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีการเล่นดีไซน์หวือหวาเท่าตัวพลาสติกนั่นเอง ในด้านของ MOJOPad ค่ะ สีพลาสติกนี่ก็มาแรงเหมือนเดิม ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และสำหรับ Pigeon Retro Neon เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากซื้อสองอย่างคู่กันจัดสีนู่นนี่นั่นเอง ก็ลองไปคำนวณราคาดูกันนะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิป และถ้าเกิดใครสั่งกับทางร้านคีโปเนี่ย ก็ยังมีประกันไทยให้ด้วย หนึ่ง ปีค่ะ ตอนนี้มีสินค้าพร้อมส่ง แต่บางชิ้นเนี่ยอาจจะต้องรอของสักนิดนึงนะคะ แนะนำว่าต้องมีเก็บเข้าคอลเลกชันค่ะ ถ้าจะเก็บทั้งทีก็เลือกสีพลาสติกไปเลยแม่ ปังจริง ปังจริง ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะป้ายยา Melgeek Mojo หกแปด กันได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย อยากให้เฟซรีวิวคีย์บอร์ดตัวไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเฟซจะลองหาแล้วมารีวิวให้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากติดตามเฟซในช่องทางอื่นๆเนี่ย สามารถติดตามได้ตรงที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย